ไม่ใช่การอวยพรครั้งสุดท้ายในฐานะแฟน
ไม่ ยังครับยังตอนนี้ก็เราจริงๆเราก็เลื่อนไปยังไม่มีกำหนดครับ
แต่น้องญาญ่าก็คืออาการเสียงไงบ้างแบบหลายคนเป็นห่วงมันร้อนอ่ะนะ
การดีขึ้นหรือยังน้อง
เสียงน้องดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วแล้วก็แต่ว่ายังมีไอบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไอมากๆทีนี้เขาก็เจ็บซี่โครงเพราะว่าไอเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็แบบน่าจะเป็นกระบังลมอะไรพวกนี้อักเสบอะไรเงี้ยครับ
พาน้องไปหาคุณหมอเช็ค
คุณหมอบอกอย่างสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอ
นอนเยอะๆจริงๆอันนี้ตกใจมาตอนแรกที่ได้ยินเสียงอะ
นอนเยอะ ก็
ณเดชน์
ตกใจครับตกใจเพราะว่าหลังจากที่เขากลับมาจากฝรั่งเศสแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาไม่สบายอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่มันไม่ใช่โควิดอะไรเงี้ยแต่มันน่าจะเป็นแบบเป็นเขาเรียกเป็น
อากาศ
ไข้หวัดลงคอหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วก็เมื่อวานเนาะที่ยกเค้กมาหรือเปล่าคะที่เซอร์ไพรส์
วันเกิดน้อง
กลางสนามบอล
อ๋อจริงๆจริงๆก็ เซอร์ไพรส์ไปแล้วครับที่วันก่อนวันเกิดเขาเพราะว่าผมมีงานไปต่างจังหวัดแต่ว่าเมื่อวานก็เป็นทางทีมงานกับพี่ก้องกับทางคุณสมรักพี่ดิวครับที่อยากจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเพราะว่าเป็นเดือนเดียวกันกับพี่หมากด้วยอะไรเงี้ยก็มีแบบเซอร์ไพรส์กันนิดหน่อย
เทียนได้ไหม จุดเทียน
น่ารักดีครับน่ารักดี
จุดเทียนติดไหมสรุปมันจุดเทียนติดไหม
จุดติดจุดติดจุดติดเพราะลมมันแรงมากครับเมื่อวาน
เออ เออ
แล้วตอนวันจริงมีของขวัญอะไรให้น้องไหมคะ
ฮะ
มีของขวัญอะไรพิเศษให้น้องไหมคะปีนี้
มีครับมีก็เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยครับ
คือเขา request มาอะไรเหรอ
ก็เขาเคยบอกว่าแบบเขาแบบ ส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยว่าแบบ แบบอันนี้มันน่าจะใช้ดีนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าซื้อให้หน่อยหรือว่าอยากได้อะไรนะครับเราก็แบบโอเคงั้นเดี๋ยวแบบวันเกิดก็ซื้ออันนี้ให้ละกันเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างเขาก็มีหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ
พี่ถามที่คบกันนานๆแล้วมันยากไหมกับการซื้อของขวัญวันเกิดให้อะ
แต่ละอย่าง
ยากสิยากยากยาก
อันนี้คือคบมานานซื้อเครื่องทำความสะอาดให้นี่งงนะ
10 ปี10 ต้องของ10อย่าง
เออ มันงงนะ
ไม่มันเป็นเครื่องอัดไอน้ำแบบ
เออ
ทำความสะอาดพวก คือไม่ได้จะใช้เขาเป็นแม่บ้านนะหมายถึงว่าไม่ได้จะคิดว่าน้องแบบแบบอนาคตต้องเป็นแม่บ้านหรือว่าแบบแต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำความสะอาดบ้านเองอะไรเงี้ยเขาก็ชอบอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็คิดว่า เออเขาก็มีความแบบ รักบ้านเขาดูแลแบบความสะอาดในบ้านเขาตลอดอะไรเงี้ยผมว่า
เออ
ก็เหมาะสมกับเขาดีอะไร
พอ
อ่ะไม่งั้น
เงี้ยครับ
เขาให้แล้วเขาถูกใจไหมตอนเห็นว่าแบบแกะมาแล้วเป็นของที่
พี่ขออนุญาตถาม
ก็เขาก็ดีใจครับดีใจดีใจ
เรา
ทำไมพี่ย้อนถามตอนที่เราไปกินข้าวรวมกันที่มีหมากกับคิมด้วยหลายคนเลยตั้งคำถามว่า
ไม่ได้ไป
เออในรูปรวมไม่มีเราไง
ไม่ได้ไปครับ
หลายคนถามว่าอ้าวณเดชน์หายไปไหนเป็นคำถามในโลกโซเชียลมาก
ผมน่าจะถ่ายละครหรือไม่ก็ถ่ายหนังอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ใช่ใช่ครับใช่
แต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าแบบมีฉลองกันก่อนคือวันนั้น
ใช่ ก็คืนนั้นกลับไปก็ถือเค้กไปเซอร์ไพรส์น้องครับ
ณเดชน์ตกใจมากคนถามว่าเราหายไปไหนหลายคนก็ตั้งคำถามคิดไปเอง
ครับครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่าแบบเราไม่ว่างอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปกิน lunch ด้วยนะเพราะว่าแบบติดถ่ายหนังอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วแบบ เดี๋ยวจะไปหาอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าแฟนก็คือ รักรักยากเหมือนเดิม
เฮ้ย
ครับผม
เพราะว่าแฟนคลับเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยไม่
รักมากกว่าเดิม
อ๋อ
เห็นมา ตรงนั้นแหละแค่นั้นแหละ
ครับครับ ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
คำอวยพรปีนี้ค่อนข้างหวานมาก
ฮะ
คำอวยพรในอินสตาแกรม
คำอวยพร
ครับผม คือเขาทำงานหนักมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วเราเองพอได้มีโอกาสได้ทำงานหนักๆเหมือนกันก็เลยแบบรู้สึกว่า แบบเขาเป็นคนที่อดทนแล้วก็แข็งแรงมากๆอะไรเงี้ยครับทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ รู้สึกภูมิใจในตัวเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ เรารู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเขาหมดโปรเจกต์หลายๆอย่างไปในปีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราอยากให้เขาได้แบบมีเวลาพักผ่อนมีเวลาเที่ยวอะไรเงี้ยของเขาอะไรเงี้ยผมว่า
เขาสวยขึ้นทุกวันตามที่เรา
อ๋อใช่แน่นอนแน่นอนเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาสวยขึ้นทุกวัน
แสดงว่านี่ก็เป็นการอวยพรสุดท้ายของการเป็นแฟนกัน
โอ้ย
หรือได้ปีหน้าอีกปีหนึ่ง
ถามทุกเทศกาล
หรือได้ปีหน้า
จะเอาทุกเทศกาลตั้งแต่วาเลนไทน์จนวันเกิดแล้วเนี่ย จะอูมากจะอูมากอูมากอูมาก
ไม่คิม
เหมือนกันเลือกของขวัญกับอวยพรในทุกปีก็ยากยากเหมือนกันพอๆกัน
แต่ว่ามันไม่ใช่การอวยพรครั้งสุดท้ายในฐานะแฟน
ไม่ไม่ไม่ยังครับยังตอนนี้ก็เราจริงๆเราก็เลื่อนไปยังไม่มีกำหนดครับ ใช่ครับ
โอเค
โอเคโอเค พี่อยาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ